ได้คล้ายๆได้เลยครับ
หล่อๆเหมือนกันเลย
มีน้อง
ที่เด็ดใบมะขามแล้วก็เอาไปเคี้ยวเคี้ยวอมเลยนะครับแล้วก็ออกมาเป็น ตัวต่อ
เสกมาเป็นอะไรยังไม่บอกตอนนี้
โอเคได้ได้เลยครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง
ยืนตรงไหน ตรงนี้แล้วน้องอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมยืนตรงนี้ครับ แต่ภาพคลิปวิดีโอพระอาจารย์เกจิอาจารย์ท่านหนึ่งครับ
ครับ
มีการนำใบไม้อย่างเช่น เป็นใบมะขามแล้วก็นำมาเคี้ยวๆอยู่ภายในปากอมไว้สักครู่หนึ่งแล้วเปลี่ยนออกมาเป็น ตัวต่อออกมาที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยครับคือผมอยากสอบถามนิดนึงว่าอันเนี้ยมันเป็นเพราะว่า ความมีเวทมนต์ขลังหรือว่ามีความความมีอิทธิฤทธิ์หรือว่าเป็นเกี่ยวกับทางด้านของมายากลมากกว่าครับ
ก็ผมได้ดูคลิปนี้แล้ว
ครับ
นะฮะดูแล้วตั้งแต่ท่านหยิบใบไม้เด็ดเข้ามาแล้วอมเข้าไปในปาก
ครับ
นะครับแล้วก็ นะครับก็ใช้คาถาอาคมบ้วนออกมากลายเป็นตัวต่อ
ครับ
นะครับคนใส่ถุงก็ได้ดูแล้วนะครับ ถามความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ ก็ ชื่นชอบท่านอาจารย์ผมชื่นชอบนะฮะในด้านการแสดงของท่านนะฮะ นะครับส่วน ผู้ที่ศรัทธาในเรื่องความอิทธิฤทธิอภินิหารตรงนี้นะครับผมก็เคารพ ในจุดนี้นะครับของของผู้ที่ศรัทธานะครับแต่วันนี้ผมจะพูดในฐานะ นักมายากล
ครับ
ให้ทราบนะครับ นะฮะมุมมองของนักมายากลนะครับ
ครับ
บอกตรงๆเลยครับสำหรับ คลิปที่คายออกมาเป็นตัวต่อนี่นะครับ การแสดงแบบนี้ มีมา ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มหาราช
โอ้หลายปีมากเลย
ครับมีตั้งแต่สมัยโน้นสมัยโน้นนะครับพระนารายณ์มหาราชส่งท่าน โกษาปานไป ที่ฝรั่งเศส
ครับ
ท่านก็ไปโชว์มายากล ลูดใบมะขามเป่าฟู นะครับกลายเป็นต่อเป็นแตนนะครับฮือฮาไปเลย
อืม
บันทึกมีในประวัติศาสตร์ของสังฆดานนะครับ
ครับ
สมัยพระนารายณ์ค้นหาได้เลย
ครับ
นะครับและคนเหล่านี้นะครับผมก็รู้มาตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยเห็นเลยเพิ่งมาเจอครั้งแรก นะครับพระองค์นี้ท่านได้ แสดงอภินิหาร
ครับ
โอ้โหผมเห็นแล้วผมชอบผมชอบชอบการแสดงของท่านนะครับทีนี้เราจะเข้ามาสู่ นักมายากลบ้าง
ครับ
ถ้าเกิดมณินทรีถามผมว่าเออคุณฟิลิปคุณทำได้ไหมแบบเนี้ย
ครับ
อ่าใช่ไหมครับ เป็นยังไงนะครับ ก็นะฮะในฐานะนักมายากลแล้วสิ่งเหล่านี้ นะครับสามารถที่จะแสดงเทคเดียวผ่านได้เลย
อืม
นะครับไม่มีการตัดต่อเลยครับ นะฮะ จริงๆมันก็เป็นการแสดงผลที่ดีนะฮะ
ครับ
เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
อืม ครับอย่าง
นักมายากล
ครับ
สัตว์เลี้ยงเราคือนก
ครับ
ใช่ไหมอ่าเราจะเลี้ยงนกแล้วก็เสกนก ถ้าผมจะเสกต่อแตนผมต้องไปหาต่อแตนมา
ครับ
นะครับต่อแตนมาสักห้าหกตัวผมอมไว้ในปากตายพอดี
ครับ
ผมกัดผมนะครับเหล็กในก็ต่อยผมแน่นอน
อืม ครับ
ใช่ไหมครับแน่นอนเลยนะทีนี้ มันต้องมีกลเม็ดกลวิธีในการเอาเหล็กในออกให้ได้ ทำอย่างไรนะครับแล้วแต่ตรงนั้นนะครับนะฮะคือสัตว์เหล่านี้จะต้องไม่มีเหล็กในแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะการแสดง เมื่อผมจะแสดงชุดนี้ผมต้องเตรียมหนึ่งใบมะขาม
ครับ
สอง ต่อแตน
ครับ
สามสี่ตัวซึ่งผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แน่นอนผมต้องอมไว้ก่อน
ครับ
ผมอมไว้ในปากไว้ก่อนผมแก้มเนี้ย
ครับ
นะครับ เดินออกมาจากกุฏิเลยอ่าสมมติ หยิบใบมะขามขึ้นมาเด็ดกี่ตัวล่ะผมจะเสก
ครับ
สามตัวก็สามใบ ผมก็จะทำพิธีร่ายเวทมนต์
ครับ
นะครับเสร็จแล้วผมก็ค่อยๆบ้วนออกมานะครับ
ครับก็มองว่ามันก็เป็นในรูปแบบของมายากลได้เช่นกันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว ถ้าอาจารย์จะมองว่ามันเป็นเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์ด้วยไหมครับ
อิทธิฤทธิ์เหรอครับถ้าถามผมตรงๆเลยนะครับ
ครับ
ผมไม่เชื่อครับ
อืม
นะฮะผมไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับ
ครับ
และผมก็ไม่ได้ลบหลู่ท่านอื่นที่เชื่อนะฮะแต่ถามผมผมไม่เชื่อนะครับเพราะว่าผมมีเหตุผล
อืม ครับ
นะครับผมมีสเต็ปในการทำงานในการแสดงให้ดู
ครับ
นะครับก็ เล่าให้ฟังแล้วว่ามันมีความเป็นไปได้
มันมี ครับมันมีขั้นตอน
ผลมันออกมาดูเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมครับสมมุติว่าท่านหลวงพ่อท่านมีปาฏิหาริย์ใช่ไหมครับ
ครับ
ท่านแสดงออกมาก็คือสามารถที่จะเสกออกมาได้ในแง่ของมายากลนะครับกระบวนการของเราก็เสกออกมาได้เหมือนกัน
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ใช้วิจารณญาณดูตรงนี้นะครับ
อยากฝากเตือนประชาชนยังไงบ้างว่าเกี่ยวกับเรื่องลักษณะดังกล่าวนี้อาจจะมองเป็นอิทธิฤทธิ์หรืออาจจะมองเป็นว่าเป็นเกี่ยวกับมายากลอยากบอกประชาชนยังไง
ผมผมอยากจะกลับเรียนอย่างนี้นะครับอืม เรื่องอิทธิฤทธิ์นะครับมันขึ้นอยู่กับความเชื่อของบุคคลมากกว่า
ครับ
ผมจะบังคับไม่ได้นะครับว่าท่านอย่าไปเชื่อนะแบบนั้นแบบนี้นะฮะ แต่ว่าผมกลับเรียนอย่างนี้ครับว่า มีน้อยมากในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เราจะได้เห็น นะครับ เพราะฉะนั้นเฉยๆไว้ก่อนดีกว่า นะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะแสดงให้ดู นะครับ
อืมได้ครับ
การ แบบคล้ายๆกับพระองค์นี้เลยผมจะเล่นให้ดูเลย นะฮะเอาไว้เป็นเป็นวิทยาทานให้ดูว่าเออเขาก็ทำกันแบบนี้นักมายากลนะครับอ่า มีอะไรมีอะไรจะคุยอีกไหม
ได้ครับเดี๋ยววันนี้ได้อยู่แล้วครับ
ได้อยู่แล้วนะ
ครับ
โอเคงั้นอินเสิร์ตนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมเสริมนิดนึงครับ เรามองว่าไอ้ เราก็มองว่ามันก็เป็นเกี่ยวกับทางด้านมายากลก็สามารถทำได้เช่นกันถ้ามีการทดลองแล้วก็ทำหลายๆครั้งจนจนเชี่ยวชาญใช่ไหมครับก็เลยมองว่าน่าจะ
ใช่ ใช่นะครับก็คือการ แสดงให้เนียนน่ะพูดง่ายๆนะครับ
ให้ ครับ
แสดงให้เนียนรู้จักอ่าเก็บ
รายละเอียดต่าง
อ่าแล้วก็คือรายละเอียดต่างๆที่คุณพูดจะถูกเลยนะครับการที่ต่ออยู่ใน แก้มเรา
ๆครับ
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่คุณจะทิ้งช่วงนานก็ไม่ได้เพราะเขาไม่มีการหายใจ
ครับ
ใช่ไหมครับนั่นนะครับก็ต้องฝึกฝน
พอออกมาเขาก็ต้องยังยังมีชีวิตอยู่
อ่าออกมาไม่ใช่ว่าตายแหงแก่อยู่ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องรีบเล่นรีบออกเลย
ครับ
นะครับเป็นอย่างนี้เอง
เพราะมันเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆด้วย
ใช่แป๊บเดียวเองนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ
ครับ ก็จะมองว่าโอเคถ้าเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆก็ สามารถใช้ช่วงเวลาที่เรากำหนดได้ครับว่าจะเอาแต่เอาต่อออกมาในนาทีที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ต้องมีการทดสอบครับ
ใช่เพียงไม่กี่วิเอง นะฮะ แต่มันก็เป็นเป็น เป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบนะ
ครับ
ผมผมมองเนี่ยมายากล
ครับ
นะครับมายากลก็มองอีกแบบหนึ่งนะครับผมผมก็ชื่นชอบในใน
ครับ เพราะอย่างนักมายากลเราก็จะมองในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะเราก็ทำงานในส่วนนี้อยู่แล้วเหมือนกัน
ใช่ ใช่นะครับกระบวนการคิดของท่านนี่โอ้ท่านก็เก่ง
ครับ
ผมว่าท่านเก่งนะเออท่านคิดออกมานะครับ
ครับ ก็วิธีการในการ ให้ประชาชนได้
อ่านะครับอ่า
ศรัทธามากยิ่งขึ้น
นะครับเนี่ย
ครับ ผมก็มองว่าประชาชนก็ศรัทธานะครับเพราะว่าพอออกมาจากปากว่าโอ้ดูมีอิทธิฤทธิ์อะไรอย่างนี้แต่เราก็ไม่สามารถไปก้าวล่วงได้
เราเราไม่ล่วงเกินตรงจุดนั้นนะครับแต่เราจะพูดในแง่มุมมองของ
ครับ โอเคมุมมองของนักมายากลครับ
นักมายากล
สะดวกให้ให้
เดี๋ยวผมจะแสดง
ได้
มันคือใบอะไรครับ
ใบกะเพรา
ใบทั่วใบกะเพราใช่ไหมครับ นัดปิดไมค์เหรอเปิดไมค์ไว้
พี่ดูพี่ดู
ติดป่ะ
เปิดเปิดไมค์
นะโมตัสสะโตอะระหะโตภะคะวา นะโมตัสสะโตอะระหะโตนะโมตัสสะโตอะระหะโตนะโมตัสสะโต เป็นหลวงพ่อทวดครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นการแสดง นะครับกินใบไม้ กลายเป็นหลวงพ่อทวดครับ ย้ำอีกครั้งเป็นเพียงการแสดง
โอเคครับ
เห็นไหม อ๋อนี่อ๋อนี่ใช้เลย
ใช่ ครับ อืมก็ก็เหมือนกับเป็นการเอาปิดไว้
เหมือนกัน เรื่องอย่างเดียวกัน
ครับ
เรื่องอย่างเดียวกันเลยใบไม้ยังอยู่ในปากอยู่เหมือนเดิม
ครับ
เรื่องอย่างเดียวกันเลยให้พวกเล่นเหมือนกัน ก็คืออมไว้ก่อนแล้วก็มาผู้หญิงก็ทาน เขาด้วยนะครับ นักมายากลเขาจะเขาจะทำกันอย่างนี้
ครับ
เขาจะเอาแมลงวันเนี่ยไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
อืมให้เหมือนกับน็อกไว้
มันเนาะ เราต้องรู้จังหวะว่ามันออกออกมาถือในมือเนี่ย ปุ๊บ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 ทั้งมายกเล่นอยู่แบบนี้
ครับ
นะ
อืม แล้วถ้าอย่างตอนที่แบบตอนที่แบบเหมือนกับใส่ไว้ในปากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการอ้าปากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไปไม่ได้
อืม
เป็นไปไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้
เขาก็จะไม่ได้อ้าปากโชว์ก่อนใช่ไหมครับ
ครับไม่ได้แล้วแล้วเหมือนอย่างผมจะแสดงเหมือนกันผมจะอ้าปากโชว์มันไม่ใช่ไม่ใช่ธุระ
แต่แต่แต่พูดทั่วไปพูดปกติได้
พูดพูดปกติได้
ครับ
แต่ถ้าผมไม่ซ่อนไว้ในปากผมอ้าได้เลยผมซ่อนไว้ตรงอื่นไง
ครับ
อาจจะซ่อนไว้ในแก้วก็ได้ผมหยิบแก้วมาดื่มน้ำ พระเข้าไปแล้วคุณรู้ไหม คุณก็ไม่รู้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีหลายวิธีไง จะตรวจปากก็ได้เลยอ้าเลย
ครับ
แต่ผมเปลี่ยนเทคนิคอย่างอื่นแล้ว
อืม
นี่เป็นอย่างนี้
โอเคครับ
เห็นไหม ผมไม่หน่อย ว้าวถ่ายรูปนะมาแล้วพิธีกร
เขาก็ยังทำ
ฉีดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละถือนะอาจจะถือใช่ไหมครับได้
อ่าเย้ ก็จะพาไปดูนะครับนางฟ้ามายากลเขาซ้อมกันนะครับ วันนี้เราก็ใช้กันถึงหกนางฟ้าสาวสวย ผมมั่นใจในนางฟ้ามายากล เพราะมันตอบทุกโจทย์ในงานเลี้ยงของท่าน